อามาโอโตเมะ อามาโอโตเมะ
ใช่ไหม
อร่อย
โอ้ ชัวร์ชัวร์
พันธุ์เนี้ยอร่อย มาจ้า อากาชิสุกุ เป็นพันธุ์เนื้อนิ่ม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตุนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปสวนสตรอเบอรี่กันอีกเช่นเคย เป็นสวนชื่อว่ายูกิโมโตะจังหวัดเอฮิเมะนะคะ เป็นการไปครั้งแรก ของของสวนนี้เลยนะที่ตุนจะไปสวนเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จากของจังหวัดเอฮิเมะจะเป็นยังไงบ้างไปกันค่ะ
อืม How to buy?
ถึงแล้วจ้า
อืม อืม Another white tea and another white.
ส่วนเนี้ยค่าเข้า สองพันห้าร้อย เยน กินได้ไม่จำกัดเวลานะทุกคน
ไม่ค่อยหรอ
ไม่ค่อย
จริงเหรอ ไม่เป็นไร just experience.
อันนี้โออิซีเบอรี่ค่ะ
No.
อากิ อากิหายปวดฟันยังคะ
เจ็บ
เจ็บอยู่
No. จบจบ
ขอบคุณค่ะ โอ้ ไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
Maybe pink variety.
อาวายุกิ
And if see this red, it's oh this one I guess half is done. <laughs>
อาวายุกิ อันนี้พันธุ์อาวายุกิ อืม หอมนะ เอาใหม่ อาวายุกินะคะ พันธุ์อาวายุกิ อืม
どう
อากิลองกิน อร่อยนะ
うん No.
But I think red strawberry is still better for me. อ๋อ พันธุ์อามาโอโตเมะ มา เรามาลองพันธุ์อามาโอโตเมะกันจ้า มันใช่ใช่ไหมเนี่ยอากุง
ある
อามาโอโตเมะ พันธุ์อามาโอโตเมะ
It's not done.
มาจ้า ทุกคนส่วนเนี้ย ทุกคนส่วนเนี้ยข้อดีคือไม่จำกัดเวลานะ โอ้ย ทุกคนแสงแยงตามาก พันเนี่ยอาเมาตัวไม่ก็อร่อยนะ อร่อยเลยอ่ะ
雫。赤いし。
อืม ต่อไปพันธุ์อะไรนะคะ
赤い雫。
พันธุ์อากายชิซุกุ
雫 is a drop, red drop,
อากายชิซุกุเป็น
drop. นี่ super red เนาะมา
อากายชิซุกุโด
อืม
โด
หอม
หอม หวานไหม
Maybe you like ใช่ไหม
อืม หอมมาก
And red color, and special red no, little bit pink.
อื ม อากายชิซุกุ อากายชิซุกุ
อืม อืม It's really red ใช่ไหม
อากายชิซุกุนะ มาจ้า อากายชิซุกุ เป็นพันธุ์เนื้อนิ่ม โอ้ยแสงมันเยงตามาก ปกติดูจะนั่งตกแสง หอม พันธุ์นี้น่าสนใจเลย อากายชิซุกุ พันธุ์อากายชิซุกุนะจ๊ะ ดูคนเก็บกดที่ไม่ได้ที่ไม่ได้กินส่วนที่แล้ว <laughs> ดูหนัง กินไม่หยุดเลย อากายชิซุกุนะ อืม อร่อย อร่อย อากายชิซุกุ อืม
どうぞ。Red one for you.
ขอบคุณค่ะ
I have to give look like aloe one. あ、look like aloe だって。
ดูดูหนังหอมไหม เนี่ยถ้าไปสวนสตรอเบอรี่แต่ละจังหวัดอะสายพันธุ์ที่เขาปลูกก็จะไม่ค่อยเหมือนกันทุกคน โอ้ยแสบตา
Side. Another variety.
ไอ้นี้เอามาโอโตเมะใช่ไหม
อืมครับผม
But I wanna eat อามาโอโตเมะ more.
อืม Tun tun after eat that this one อร่อยนะ
อามาโอโตเมะอร่อยอะคุณ
อืม
อามาโอโตเมะอามาโอโตเมะ
ใช่ไหม
อร่อย
โอ้
พันธุ์เนี้ยอร่อย
ชัวชัว
อืม คล้ายๆกับคาโอริเนาะอามาโอโตเมะพันธุ์นี้อร่อยเลยอะทุกคน การมาสวนสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นสนุกมากนะทุกคนแต่ละจังหวัดนะมันจะสายพันธุ์ไม่เหมือนกัน อากาชิซุกุกับพันธุ์อามาโอโตเมะเป็นสายพันธุ์ของจังหวัดเอฮิเมะนะทุกคน เนี่ยตัวถึงได้มากินที่เอฮิเมะเนี่ยชอบการไปสวนสตรอเบอรี่มากเลยอามาโอโตเมะจ้าอามาโอโตเมะจ้าเขาลูกเขาต่อให้สุกก็ไม่ได้แดงมากนะอามาโอโตเมะอามาโอโตเมะอืมอันนี้เบนนี่ฮอปเป้เบนนี่ฮอปเป้เคยกินบ่อยแล้วอะไม่เอาเบนนี่ฮอปเป้เบนนี่ฮอปเป้ส่วนนี้เล็กนะเนี่ย สู้อิชิดะไม่ได้ อิชิดะฟาร์มใหญ่มาก เบนนี่ฮอปเป้อืม ไม่ใช่พันธุ์โปรดตุน
ここいたちゃんがいっぱい届くのいっぱいや。
แต่คนชอบเบนนี่ฮอปเป้เยอะนะ
うん、そうそう、正解。赤いの、そうそう、上手。よいしょ。次はこれ、はい、届くかな。
うまい which are
そっち
which variety ไม่ใช่ which prefecture นะ
いいよ、オッケー。オッケー。いっぱいやね。いいぞ、こっち行こう。あ、最悪。あ、最悪。いいよ。
เบนนี่ฮอปเป้ ส่วนเนี้ยตั้งแต่กินมาตูชอบอามาโอโตเมะมากสุดละ เดี๋ยวจะไปลองให้มันครบสายพันธุ์แล้ว จะดูว่ามีสายพันธุ์ไหนสู้อามาโอโตเมะได้ไหม แต่นี่ที่กินตอนนี้เป็นเบนิฮอปเป้ เบนิฮอปเป้ถ้าใครชอบกินติดเปรี้ยว ก็คงจะชอบ แล้วก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่ที่ชัด แล้วก็แดงแป๊ดแบบเนี้ย แต่ปกติไปที่ตูไปสวนอื่นอะเบนิฮอปเป้ทำใหญ่กว่านี้ อืม ถ้าใครชอบกินสายพันธุ์เบนนี่ฮอปเป้ให้ไปลองที่ สวนอิชิดะที่อยู่เมืองคาซาโอกะจังหวัดโอกายาม่าที่ตุนเคยทำนะคะ ส่วนนั้นทำอิชิดะอ่าส่วนนั้นทำพันธุ์เบนนี่ฮอปเป้อร่อยมาก อันนี้พันธุ์อามาเอคุโบะตูนเคยกินที่
Shape 奈良。
It near Sanuki Hime last time also I say อามาเอคุโบะ near
Amaikubo is from 宮城 Prefecture です。
มิยากิอืม
ไม่ใช่มิยาเกะ
มิยากิ
ไม่ใช่มิยากิ
มิยากิ
อืม ผม
อ๋อ อามาเอคุโบะส่วนที่แล้วตุนกินแล้ว
โอ้ อร่อย
อร่อยใช่ไหมใช่ใช่รอบที่แล้วตุนก็ว่าอร่อยอยู่
อืม
ที่สวนที่แล้วอ่ะ
อืม
แต่อากิไม่ได้ไปวันนั้นอากิผ่าฟันคุด
I found red one.
อืม อามาเอคุโบะ ให้ให้อากิกินเพราะตุนกินเยอะแล้วไอ้ส่วนส่วนที่แล้วอามาเอคุโบะ
ไม่หอม
ไม่เอา
This one ทำไมนะ
It, but normally it more red อาคุงกับโคโนอิจิโกะ more red
อืม美味しい。
อืม อามาเอคุโบะนะจ๊ะ อามาเอคุโบะ อามาเอคุโบะ อืม พันธุ์เนี่ย มาจากจังหวัด มิยากิ เป็นพันธุ์ที่อร่อยเลย อามาเอคุโบะ คล้ายๆกับซานุกิฮิเมะเลยอามาเอคุโบะหอมหวานมาก อร่อย นี่โออิซีเบอรี่นะจ๊ะ ลูกมันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่แล้ว ข้อดีของสวนนี้คือไม่จำกัดเวลาแต่ตุนคิดว่าไปสวนแบบจำกัดเวลาดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเนี่ย ไม่ค่อยมีลูกแดงๆเท่าไหร่ละ โอซีเบอรี่ ส่วนนี้ทำไม่ค่อยเท่าไหร่ ในโรงเรือนนี้ตุนชอบอามาเอะคุโบะกับอามาโอโตเมะ โอ้ยชื่อก็คล้ายกันจังเลย <laughs> จะสับสนแล้วเนี่ย ตูจะไปอามาเอะคุโบะ ไม่ใช่ตูจะไปอามาโอโตเมะเพราะว่ามันหากินได้แค่ที่เอฮิเมะเนาะ จะ <laughs> ไปกินตรงนู้น มาจ้าเรากลับมาที่อามาโอโตเมะ มันเป็นสายพันธุ์ที่หอมนะ นะ เนี่ยมันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ทุกคน อามาโอโตเมะ อามาโอโตเมะ อืม มาจ้าอามา อามาโอโตเมะ ถ้าใครชอบสวนสะอาดนี่ข้าม ข้ามสวนนี้ไปเลยนะ อ่ะ อามาเอะคุโบนะ อามาเอะคุโบ อามาเอะคุโบจ้า
What? Which one do you recommend?
อืม
まあ、乙女。
Because of Ehime.
うん。
How about you?
ちょっと待って。
อืม อามาโตเมะ สายพันธุ์เนี้ยอร่อย อร่อยจริง ต่อ เนื้อลักษณะเนื้อเขาคล้ายคาโอริโนะเลยอะ ไอกิไปนู่นแล้ว มา อันนี้ตูจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวตูต้องไปดูป้ายก่อน เลนนี้ มา อากายชิซุกุ อากายชิซุกุจะออกติดเปรี้ยวนิดนึง เนื้อแข็งขึ้นมาหน่อย แต่ข้างในก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิม ถ้าเปรียบเทียบสองสายพันธุ์ระหว่างอากายชิซุกุกับอาโมโตเมะ ตุนชอบอาโมโตเมะมากกว่า แล้วแต่ความชอบคนนะ บอกไว้ก่อน คนอิ่มแล้วล่ะ พึ่ง ก็ แต่ว่าควรจะมาตั้งแต่เช้า อากิดูสิ อากิ how many did you eat นะ
ไม่รู้ I'll count. Today I can count because no limit.
ดูเต็มแก้วแล้ว นางยังไม่อิ่มเลยนะ ตุนอิ่มแล้วนะทุกคน พอแล้ว ตุนอิ่มแล้ว
วันนี้ตูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนทำคลิปพาไปสวนผลไม้ต่อไปด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ